การเลือกแหวนเสริมดวงประจำวันเกิดแบบไหนที่เหมาะกับคุณ มาดูกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mo Mutelu นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยนะครับได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการใส่แหวนเสริมดวงประจำวันเกิดไปแล้วนะครับว่าเราควรจะต้องใส่แหวนนิ้วไหนที่จะช่วยเสริมความเฮงความปังให้กับตัวเรานะครับผม ก็ได้รับกระแสการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีคำถามกันเข้ามาอย่างมากมายเลยว่าหากเราใส่แหวนถูกนิ้วแล้วเนี่ยแล้วเราควรจะต้องใส่แหวนแบบไหนใส่แหวนสีอะไรหรือว่าใส่อัญมณีสีอะไรดีนะครับผมวันนี้นะครับผมเลยจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการเลือกแหวนเสริมดวงประจำวันเกิดนะครับว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับคุณนะครับแต่ก่อนที่จะไปชมกันผมฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับผม ซึ่งวิธีการเลือกขั้นแรกเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเลือกที่ตัวเรือนแหวนกันก่อนนะครับผมซึ่งตัวเรือนแหวนเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถใส่แหวนที่ทำจากอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยมีทุนทรัพย์ขึ้นมาสักนิดนึงผมแนะนำให้ใช้เป็นทองคำแท้หรือว่าเงินแท้นะครับผมเพราะว่าแร่ธาตุที่บริสุทธิ์เนี่ยนะครับจะช่วยเสริมอำนาจเสริมบารมีได้มากกว่านะครับและในส่วนที่ถามกันเข้ามาว่าจะต้องใส่แหวนสีอะไรดีหรือใส่อัญมณีสีอะไรดีนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องตั้งใจเลือกเป็นพิเศษเลยนะครับผมเพราะว่าแหวนที่มีอัญมณีแต่ละวงเนี่ยนะครับราคาก็ไม่ใช่น้อยๆกันเลยทีเดียว และอัญมณีสีไหนจะเหมาะกับคนที่เกิดวันอะไรไปชมกันเลยครับมาเริ่มกันที่คนที่เกิดวันอาทิตย์กันเลยนะครับผมคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะต้องใช้แหวนหรือว่าอัญมณีที่เป็นสีแดงนะครับเรียกกันว่ารัตนาภรณ์ก็อย่างเช่นพวกทับทิมโกเมนสีแดงเพทายสีแดงหรือว่าเพชรสีแดงก็ได้นะครับและในส่วนของสีของอัญมณีที่จะช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็คือหากต้องการเสริมดวงในเรื่องของบริวารคนรักใคร่นะครับให้ใช้สีแดงสดสีส้มหรือทับทิม หากต้องการเสริมดวงในเรื่องของอายุให้ใช้สีขาวสีนวลเป็นเพชรหรือว่าไข่มุกก็ได้นะครับ หากต้องการเสริมดวงในเรื่องของอำนาจให้ใช้สีชมพูสีม่วงสีแดงสีดำหรือว่าโกเมนนะครับผมหากต้องการเสริมดวงในเรื่องของความร่ำรวยให้ใช้สีเขียวจะเป็นเขียวสดเขียวมรกตหรือว่าหยกก็ได้นะครับ หากต้องการเสริมดวงในเรื่องของความขยันให้ใช้สีแดงสดสีส้มทับทิมนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นแหวนหรือว่าอัญมณีสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับก็จะต้องเป็นสีเหลืองเรียกกันว่าเสตาภรณ์อย่างเช่นพวกบุษราคัมอัมพันธ์เพชรสีเหลืองหยกสีเหลืองหรือว่าไข่มุกที่เป็นสีทองก็ได้นะครับและสีของอัญมณีที่จะช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับหากจะเสริมดวงในเรื่องของบริวารคนรักใคร่เนี่ยนะครับให้ใช้เป็นสีขาวสีขาวนวลจะเป็นเพชรหรือไข่มุกก็ได้แต่หากว่าจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของอายุก็ให้ใช้สีชมพูสีม่วงสีดำหรือว่าโกเมนนะครับหากจะเสริมดวงในเรื่องของอำนาจให้ใช้เป็นสีเขียวเขียวสดมรกตหรือว่าหยกนั่นเองนะครับ หากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความร่ำรวยให้ใช้สีดำสีม่วงสีเทาหรือว่าสีนิลนะครับ หากจะช่วยเสริมในเรื่องของความขยัน ก็จะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้านั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารก็จะต้องใช้แหวนหรือว่าอัญมณีที่มีสีชมพูนะครับ เรียกกันว่าตามพาพร อย่างเช่นเซฟไฟร์สีชมพู เพชรสีชมพู หรือว่าไข่มุกสีชมพูก็ได้นะครับ ส่วนสีที่จะช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะครับ ก็คือหากจะช่วยเสริมเรื่องของบริวาร คนรักใคร่เนี่ยให้ใช้สีชมพู สีม่วง สีแดง สีดำ หรือว่าโกเมนนะครับ หากต้องการเสริมดวงในเรื่องของอายุ ให้ใช้สีเขียว เขียวสด มรกต หรือว่าหยกนะครับผม หากจะช่วยเสริมในเรื่องของอำนาจ ให้ใช้สีดำ สีม่วง สีเทา หรือว่านิลนะครับ หากจะช่วยเสริมในเรื่องของความร่ำรวย ให้ใช้สีเหลืองสด สีแสด หรือว่าบุษราคัม หากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความขยัน ก็ให้ใช้สีน้ำเงิน สีฟ้า หรือว่าไพลินนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ ก็จะต้องใช้แหวนหรือว่าอัญมณีที่เป็นสีเขียวนะครับ เรียกกันว่าอินทนิล อย่างเช่นหยก มรกต หรือว่าโกเมนที่เป็นสีเขียวก็ได้นะครับ ส่วนสีที่จะช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆของคนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะครับ หากว่าเราจะเสริมดวงในเรื่องของบริวารคนรักใคร่ให้ใช้สีเขียว เขียวสด มรกต หรือว่าหยก หากเราจะเสริมดวงในเรื่องของอายุ ให้ใช้สีดำ สีม่วง สีเทา หรือว่านิลนะครับ หากจะช่วยเสริมในเรื่องของอำนาจ ให้ใช้สีเหลือง แสด หรือว่าบุษราคัม หากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความร่ำรวย ให้ใช้เขียวอ่อน เขียวหมอก สีเมฆนะครับ หรือว่าเป็นพลอยสีขุ่นก็ได้ หากจะช่วยเสริมในเรื่องของความขยัน ให้ใช้สีแสดแดง สีส้ม หรือว่าทับทิมนะครับผม ส่วนของคนพุธกลางคืนเนี่ยนะครับ หากจะเสริมในเรื่องของบริวารคนรักใคร่ ให้ใช้สีเขียวอ่อน สีหมอก หรือว่าพลอยสีขุ่นนะครับ หากจะเสริมดวงในเรื่องของอายุ ให้ใช้สีน้ำเงิน สีฟ้า หรือว่าไพลิน หากจะเสริมดวงในเรื่องของอำนาจ ให้ใช้สีแดงสด สีส้ม หรือว่าทับทิมนะครับ หากจะเสริมดวงในเรื่องของความร่ำรวย ให้ใช้สีขาว สีนวล เป็นเพชร หรือว่าไข่มุกก็ได้ หากจะเสริมดวงในเรื่องของความขยัน ให้ใช้สีเขียวสด สีมรกต หรือว่าหยกนะครับผม ต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี ก็จะต้องใช้แหวนหรือว่าอัญมณีที่เป็นสีแสดนะครับ เรียกกันว่าปิตาพร อย่างเช่น โอปอลไฟ หยกแดง หรือว่าเซฟไฟร์สีส้มก็ได้นะครับ และสีที่จะช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับผม ก็คือหากจะเสริมดวงในเรื่องของบริวารคนรักใคร่ ให้ใช้เป็นสีเหลืองสด สีแสด หรือว่าบุษราคัมนะครับ หากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของอายุ ให้ใช้สีเขียวอ่อน สีหมอก หรือว่าพลอยสีขุ่นนะครับผม หากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของอำนาจ ให้ใช้สีน้ำเงิน สีฟ้า หรือว่าไพลิน หากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความร่ำรวยนะครับ ให้ใช้เป็นสีแดงสด สีส้ม หรือว่าทับทิมนะครับ หากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความขยัน ให้ใช้เป็นสีชมพู โกเมน หรือว่าเพทายนะครับ ต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ก็ต้องใช้แหวนหรือว่าอัญมณีที่เป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับเรียกว่าประภัสราภรณ์อย่างเช่นไพรินเพทายสีฟ้าหรือว่าจะเป็นเพชรสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้นะครับ และสีที่จะช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆของคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับหากจะเสริมดวงในเรื่องของบริวารคนรักใคร่ให้ใช้สีน้ำเงินสีฟ้าหรือว่าไพลินนะครับหากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของอายุให้ใช้สีแดงสดสีส้มหรือว่าทับทิมหากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของอำนาจให้ใช้สีขาวสีนวลเป็นเพชรหรือว่าไข่มุกก็ได้หากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความร่ำรวยนะครับให้ใช้เป็นสีชมพูสีม่วงสีแดงสีดำหรือว่าโกเมนนั่นเองนะครับผม หากต้องการเสริมดวงในเรื่องของความขยันให้ใช้เป็นสีดำสีม่วงสีเทาหรือว่านิลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็ต้องใช้แหวนหรือว่าอัญมณีที่เป็นสีดำนะครับเรียกกันว่ากันหาพรอย่างเช่นนินตะโกหยกดำสตาร์ดำไข่มุกสีดำก็ได้นะครับส่วนสีที่จะช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับหากจะเสริมดวงในเรื่องของบริวารคนรักใคร่คือสีดำสีม่วงสีเทาหรือว่านิลหากจะเสริมดวงในเรื่องของอายุให้ใช้สีเหลืองสดสีแสดหรือว่าบุษราคัมนะครับ หากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของอำนาจให้ใช้สีเขียวสีหมอกหรือว่าพลอยสีขุ่น หากจะเสริมดวงในเรื่องของความร่ำรวยนะครับให้ใช้สีน้ำเงินสีฟ้าหรือว่าไพลินหากจะช่วยเสริมดวงในเรื่องของความขยันให้ใช้สีขาวสีนวลเป็นเพชรหรือว่าไข่มุกก็ได้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิธีการเลือกแหวนเลือกอัญมณีที่เหมาะกับแต่ละวันเกิดนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้นะครับโมมูเตลูช่องครูครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย